สวัสดีค่ะ The World อุดมสมบูรณ์ ควีนถือถ้วย สี่ดาบ ควีนถือดาบ อ๋อ 10 ไม้ 10 ถ้วย Devil เจ็ดไม้ The Moon Eight of Swords ไพ่ธาตุน้ำธาตุลมนะคะ จะมีข่าวจากทางไกล จากต่างประเทศ จากถิ่นต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เข้ามา เป็นเรื่องของครอบครัวที่เมื่อก่อนอาจจะมีการพลัดพรากจากกันไปเนาะ ใครบางคนอาจจะห่างหายไป เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเดินทางไกลไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วในเร็วๆ นี้นะคะ จะได้มีข่าวเขา คุณจะได้ข่าวเขา ข่าวคราวของเขา อาจจะยังไม่ได้เดินทาง แค่อาจจะได้ข่าวมาก่อนเนาะ ช่วงที่เขาไปเนี่ยเขาลำบากมากเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่เขานอนไม่หลับ เป็นด้าน รู้สึกมืดมน รู้สึกว่า รู้สึกไม่ดีเลย เจอเรื่องหนักๆ เจอเรื่องหนักๆ ภาระเยอะแยะ เครียดนอนแทบไม่หลับ แต่เร็วนี้เขาจะได้ข่าว จะส่งข่าวมา คุณอาจจะได้ข่าว เขาอาจจะโทรมาหา หรือว่ามีการ ถ้าใครปิดกั้นอยู่ ก็อาจจะได้ข่าวจากเพื่อน จากคนรู้จักของคุณ แต่ถ้าใครไม่ได้ปิดกั้นก็อาจจะมีการ DM มาโทรหาอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อทางเฟซทางไลน์อะไรประมาณเนี้ย เข้ามาหาคุณ คุณเนี่ยรอเขานะ คุณ อันนี้น่าจะเป็น energy ของคุณนะ คุณรอ คุณยังมั่นคงในความรักกับเขาอยู่ คุณรอเขามานานมาก แล้วก็ไพ่แนะนำว่า ด้วยความที่คุณอาจจะรอเขานานแล้วจนเกิดความไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาถ้าเขาติดต่อมา ขอให้คุณได้แบบพยายามที่จะเข้าใจเขาด้วย เพราะว่าไพ่ออกมาเตือนว่า อย่าพูดจา ไม่อยากให้เราพูดจาขวานผ่าซากอะ ต้องพูดแบบ ต้องฟังเขาด้วยอะค่ะ แล้วมันจะประสบผลสำเร็จ เพราะว่าโอกาสที่ดีเริ่มต้นใหม่ เรื่องการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มันจะเป็นเรื่องที่ดี เขาอะเห็นคุณอะเป็นครอบครัวเขานะ เขาคิดถึงคุณ เขามองคุณว่าเป็นคนในครอบครัว เขา อยากมาหาอยาก มาใช้ชีวิตด้วย เพราะว่าคุณน่ะ น่าจะเป็นบ้านของเขา ถ้าไม่เวอร์จนเกินไปก็คือคุณอาจจะเป็นโลกทั้งใบของเขา The World เนี่ย อาจจะเป็นโลกทั้งใบของเขาด้วยซ้ำ ในการที่เขา ติดต่อกลับมาก็ขออย่าให้คุณแบบชวนทะเลาะ อย่าชวนทะเลาะ อย่าไปจับผิดเขามาก ต้องค่อยพูดค่อยจากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปยังไงคะ คิงถือถ้วย เขาจะมีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะ โดยเฉพาะความรู้สึกที่ดี พระไพ่สังฆราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่า เนี่ยเขาเตรียมตัวจะมาหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ออกมายืนยันนะไพ่สังฆราชอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณดูแลเขาอยู่เนี่ยเขาก็ ออกมาว่า คือถ้ามันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าถ้าเรามองไปในทางที่ดีมันก็จะดีเหตุการณ์ทุกอย่างก็จะดีนำไปสู่ความสำเร็จการเป็นครอบครัวที่มั่นคงนะ เนี่ยสำเร็จแต่ถ้าเรา ชวนทะเลาะหรือว่า จับผิดเขา หรือว่าไปจู้จี้ จับผิดเขาพูดไปในทางที่ไม่ดีก็อาจจะนำมาซึ่ง ทำให้ คุณกับเขามีเรื่องที่ไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันก็ได้ ประมาณนี้ค่ะ ก็ไพ่ก็ออกมาประมาณนี้นะคะคิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่า ที่เขาช่วงที่เขาหายไปเนี่ยเขาอาจจะไปแก้ไขปัญหาบางอย่างอะไรของเขาอะเขาอาจจะมีปัญหามีงานหนักมีภาระอะไรบางอย่างเรื่องส่วนตัวของเขาที่เขาต้องไปแก้ไข มันเป็นงานหนักของเขามากเลยนะ แล้วก็มันทำให้เขาแบบ เครียดนอนแทบไม่หลับ ทั้งสี่ดาบทั้ง The Moon The Moon นี่คือแบบความไม่ชัดเจนความที่แบบ มองอะไรไม่ชัดเจนเลยมันเป็นเรื่องที่เขาแบบต้องต่อสู้ฝ่าฟันมาแถมยังมี Devil The Devil นี่คือทำให้แบบ มันเป็นเรื่องที่ dark มากอะที่ เขาอาจจะต้องไปจัดการ ถ้าเขาเนี่ยจัดการเสร็จแล้วอะ เขาก็จะเตรียมตัวมาหาคุณเขามองคุณอยู่ไกลๆอะมันเป็นการที่จะ เหมือนพยายามคือถ้าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเขาเคลียร์ปัญหาเสร็จแล้วเขาจะเตรียมตัวมาหาคุณเขามองที่จะมาเริ่มต้นกับคุณ โดยการที่ตอนนี้เขายังไม่ได้เดินทางแต่เดี๋ยวเขาจะส่งข่าวมานะคะ ส่งข่าวมาหาคุณนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆ อย่าไปมองในแง่ร้ายนะคะ หรือว่าตามสถานการณ์ก็ขอให้คุณใจเย็นๆแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันอาจจะไม่ครอบคลุมกับเหมือนกันทุกคน แต่ละเรื่องแต่ละราวก็อาจจะไม่ตรงกันทุกคน เพราะว่ามันเป็นแรนดอมนะ มันเป็นการสุ่มทำนายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ไม่มีใครที่จะรู้ว่าเรื่องของคุณทั้งคู่นี่ตื้นลึกหนาบางมันเป็นยังไง แต่ละคู่เรื่องรายละเอียดมันเป็นยังไงไม่เหมือนกัน แต่ไพ่แค่ออกมาเตือนว่าขอให้คุณใจเย็นๆ เพราะว่าการที่เขาอะหายไปหรือว่าไม่ได้ติดต่อกับคุณเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องสำคัญที่แบบอาจจะไปต้องไปจัดการปัญหาที่หนักหน่วงที่ทำให้เขาเครียดที่ทำให้เขาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเห็นใจเขาด้วย การที่เขาถ้าเขากลับมาแล้วเขาแบบบอกคุณยังไงว่าเรื่องเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ขออย่าไปตัดสินอะไรไปจัดเขาว่าทำไมอย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ต้องให้เกียรติเขา เคารพการตัดสินใจของเขาแล้วก็ ให้พูดจาไปในทางที่ดีต่อกัน แล้วก็มองโลกในแง่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยู่กับคุณและคู่ของคุณนะ คือแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้ากลับมาครั้งนี้ก็คือเป็นการตัดสินใจที่มันมีความสำเร็จมีความมั่นคงอยู่ในนั้น แล้วก็มันเป็นการหมายถึงการเป็นครอบครัวที่ดีต่อกัน เข้ามานี่เข้ามาพร้อมด้วยความรักความรู้สึกดีๆ ให้คุณนะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆ แล้วก็คือทุกอย่างมันก็เคลียร์กันได้เนาะถ้าเรามองอะไรในทางที่ดี มองโลกในแง่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีเรื่องอะไร การที่เขาไปหายไป ก็ต้องคิดเผื่อไว้ว่าเขาอาจจะไปตกระกำลำบากอะไรก็ไม่รู้ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ